สบายดีสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะมื้อลอยกระทง ป้าดำป้าดำ
สบายดี
ป้าดำเฮ็ดกระทงรอบ่าวแพง
เห็ดกระทงจนหนาดำจนปีสังหน้าบ่ทันได้อาบหากะเลิกมาปิ้งอันนะ ไปปิ้งตีนรอดว่าสิกินข้าวยังบ่ทันกิน มานั่งส้มลูกส้มหลานซะก่อน
หันมาทางพี่พี่น้องคนงาม
เออน้ำบ่ทันอาบ แล้วก็
คนงาม
อันนี้ก็
ร้านลงแล้วประดำก็เลยบ่ได้ไป
อันนี้ก็อาบน้ำเลยเลยคือการไปติสินห้างกระโหลกแล้วมันหนง
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน อันตอนแรกว่าสิได้มาผู้เดียวจนโทรให้บ่าวเพลงไปลาดเอาพี่น้องเลย
สำบาย
มาแล้วพันล้านผันมาลำหลัง <laughs> ก็เลยไปเหี่ยวผู้บ่าวก็ได้
โอ้ยเขินอิหยังละบาดนี้
<laughs> เฮ้ยเขินบ่าวแพงอีกวิ
เทิงว่าเทิงเคินวะ
พ่อแม่พี่น้อง อันตอนแรกว่าสิลักอัน อันนั้นงุ้มเงียบงุ้มเงียบพนาทำแผนอุตส่าห์เห็นว่าแผนบ่มีผมแผน
อืมถอดบทสำเร็จ
แผนแตกพี่น้อง
แขนแตก
สาวพรวางแผนบ่สำเร็จ
แผนแตก
โอ้ยเป็นมันซ่า
อิหยังงุบงิบงุบงิบ
นี่แต่งเองพี่น้อง
ของบ่าวแพงยังบ่ได้แต่งเลยพี่น้อง
ร้อยทั้งคันนี่บอก
บอกแล้ว เอามาถือซื่อ
<laughs> ก็ได้ว่าร้อยทั้งคันนะป้าเมาสิลงทุนร้อยน้ำแล้วพี่น้อง
อืม
สิลงเปล่าขัน <laughs> ไป
ๆไปถ่ายรูปคู่กัน
เดี๋ยวพูดกัน
ขนมไผวะ
ลืมไปเด้อกระแจนะ
อัน ป้าเมา
มันหากะหนาขึ้นไป
พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สาวแพงกัน
ตอนนี้ป้าเมาเป็นตากล้อง ให้คอยเว้าก่อนบ่าวแพง
เดียวมา
เพิ่นกำลังสิตบแต่งกระทงเพิ่น บ่าวแพงเจ้าได้คู่ละบ่
ถามแน่บ่
คู่นะ คู่นะบ่ลง
หรือว่ามีอยู่ในใจแล้ว
บ่ลงทางดอกพี่น้อง กระทงน่ะบ่ลงทางดอก
บ่ลงบ่
แม่น
อ้าว
ฮ่าฮ่า
เสียบดอกไม้ก็บ่ถึก
พี่น้อง
เสียบก็บ่ถึก
เสียบดอกไม้ก็บ่เข้าหูมัน
มือสั่นพี่น้องปลาดุกปัก
แม่นติ
จั่งสิคือบ่พี่
โอ้ย
อ่
น้อง
ตากล้องกันเนาะลืมมัวแต่เบิ่งกระทงลืมเบิ่งหน้าบ่แพง
า เอาใส่อีเทียนนะที่ว่ามีเทียน
ใช้เทียน
อุ้ย
โอ้ยสาวๆก็มาลุ่มล้อมบ่แพงนี่กว่าไปลี่ก็จอดกระแจดอยู่พู อยู่มืดๆผู้ผู้สาวก็ได้
โสดอีกแล้วปีนี้นะ
ต้องมีคู่
โสดอีกแล้วทางนั้น
ร้อยผู้เดียวอีกแล้ว
บ่แพงอัน
พี่น้องแต่งให้มีคนแต่งให้
เวลาจมมาบ่มีไฟแต่งกระทงให้
มั่งแล้วนะพรเทพ
แห่งจะให้ว่าแต่เฮิง
เอ้ยจะไงว่าแต่
อนุโมอนุโมทนาสาธุน้ำเด้อพรทิพย์เด้อ
เอ๋สอง
อันแพ้ที่กันยังบ่สำเร็จแล้วได้ใช้ทำดีกันยังไม่แห้งแล้วนะ เพื่อนนอนก็คือสิรับหุ่มหุ่
อ่
มื้อ
ม
มื้อนี่บ่มีบ่มีจานให้เฮียงได้มื้อนี้
า จัน
บ่มีจานให้หยอกคุณนี่พี่น้องเอ้ยเลยหยอกบ่
จานปวดหัว
เจอ
แพง
ยานเจ็บปากบ่
ทีมแล้ว
อันสาวทิพย์เอ้ยอย่าใส่ร้ายเด้อมันสินักเทียนกระทง
บ่นักดอก
อันกระทงข่อยสิหลม
กูว่าล่มแน่นอน
ใส่สี่บ่ล้ม
ล่มแน่นอน
บ่ล่มสาวพร
อืม
บ่ล้ม
พี่น้องหันมาเบิ่งทางนี้พี่น้องนี
ของข่อยแห้งหลาย
มันสีมืดมันสีมืด
่
นะเธอแต่งตัวลอยไปทางใดบ้านนี่
สบายดีสบายดี
ฮะ
ลอยกระทง
แล้วจักบาท
โพน จักบาทอีก
ปากข่อยคือแดงฮะ
จักบาท
มือนี้บ่บ่ได้ไปไสพี่น้องตายกองนองอยู่ห้วยโมงนี่แหละ
ลอยกระทง
ไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ยเผาเฮือนอยู่ห้วยโมง มือนี้นะ
บ่ได้ไปจวดทางใดดอกพี่น้องเอ้ยปกตินะ
บ่ได้จวด
ลอยกระทงแล้วก็ไปจวดเล็กๆน้อยๆอันนี้บ่ได้จวดได้เจียดดอก
อืมเผาเฮือนเผาเฮือน
เผาเฮือนน้องก็บ่ทันมาแต่โรงพยาบาลน้องบอสเนาะ
ปาดของสาวพรทิพย์งามมาเลย
บ่แพงเพิ่นว่าเว้าดู จมหาสาวแพงอีกสาวแพงบ่อยู่เป็นจังได
มันบ่ม่วนพี่น้องขาดผู้หนึ่งไปเนาะ
แม่นขาดคนหนึ่งไปแล้วบ่ม่วนเศร้าไวๆเด้อน้องบอสเอ
ขาดคนหนึ่งบ่สองสามผู้
้
น้องบอสป้าบอย
ย
มันบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะบ่ปานใดปีนี้ ถ้ามีสาวแพงมีเคยเฒ่าม่วนแน่นอน
แมนจวดแน่นอนพี่น้อง
จวดแน่นอนพี่น้องเสียบสอดเกเรกระทงบ่าวแพง
<laughs> เป่ากัปตันเด้เนาะขู่กับบ่มาบ่เนาะ
สาวพรกับบ่มีคู่พี่น้องสิกระทงสิลงทางไปทางใดเนาะ
อื
<laughs>
มลอยไปนำกันก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะน้ำบ่ท่วมดอก
ไปทำกันอ่องลองอ่องลองไปโหลดวะเที่ยงกันไปโหลดวะ
อืม
ถ้ารุ่นเด้อพี่น้องว่า
แม่น รอรุ่นตอนไปแห่เทียนแล้วก็ตอนลอยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแพงก็สิโจ้คลิปไว้ก่อน
ขอขอบคุณทั้งงานเอื้อยเด้อ
ว่า ว่า
คุณแม่ละไม้เนาะ
ว่า
คุณเอื้อยละไม้เนาะเพิ่นบ่ได้ไปลอยเพิ่นก็สนับสนุนให้ป้าเมาหยิบกระทงไปลอยเนาะ
ขอบคุณ
โอ้ย
แล้วก็แบ่งปันกันไปลอยว่าซั่น
แพง ว่าไผสิเอิ้งบักตะไผ
ขอให้หายพยาธิโรคาเด้อเด้อขอให้มีร่างกายที่แข็งแรง
แม่
ไผสิเอิ้งไปจวดว่ะ
ขอให้เอื้อยร่ำรวยร่ำรวยมีแต่ความสุขเด้อเด้อ
สาธุ บ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางคุณแม่ละไม้เนาะ ที่ว่าสนับสนุนให้ป้าเมามีงานเฮ็ดอีกอย่างบ่าวแพงก็ได้ลอยกระทงพี่น้อง
โดย
แม่น
ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะมาก็ได้กระทงเลยก็
สาธุอนุโมทามิได้บุญนำกัน
ขอบคุณป้าเมาอีกเนาะพี่น้องเนาะที่เฮ็ดกระทง
อนุโม อนุโมทามิขออานา
ถาบ่าว
แล้วก็
ให้
แพง
แม่น้องจ๊ะป้าดำซอยกันหลายคนได้บอกกับตันแน่
ได้บุญไปนำกันเด้อเด้ อ จังได้ก็ขอให้
แม่นขอบ
เพื่อสิเป็นกระทงแล้วก็จันขิดแน่
เอื้อยอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพเข้มแข็ง
ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
แม่นเอฟ ซี ทุกๆคนก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ
ได้บุญนำกันได้บุญนำกันสาธุ
ที่เข้ามาให้กำลังใจ ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยเบิดสุขุสุขคนเนาะ
เจ้าปักเทียนแนวใด
ห่วย เออสงสัยอยากให้ปักอีกรอบพี่น้องเอ้ย
ของที่ถักที่เทียอยู่
มาเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะมาลอยกระทงนำบ่าวแพงเด้อมื้อนี้เป็นมื้อ่สันวันดีพี่น้องมื้อลอยกระทง
แม น
ยิ้มบ่หุบเลยพี่น้องเขียว
มือสันวันดีคิดฮอดแต่ เคยเถ่ากับสาวแพงน้องบอสเนาะขอให้หายไวเด้อน้องบอส
แม่น
ให้แข็งแห้งไว
เอาจังได๋ก็สิขอโจ้ไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ
ๆโดยโดย
รอชมตอนเข้าวัด
โอเค
อ้าวพี่น้องตอนนี้ก็ บ่าวแพงมาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระทงบ่าวแพง อืม อืม พี่น้อง
ไปเอาเด้อ ได้เบิดทุกคนอยู่บ่ เด็กน้อยได้เบิดทุกคนอยู่ ได้บ่ลูก
น้อง
กิ้วได้นะบ่ กระทงได้ทุกคน
เข้าวัดเด้อพี่น้อง มาให้พระอาจารย์พระอาจารย์
จ้า
สูบยาได้อยู่ทายได้สูบยา
บ่เป็นหยังดอก พี่น้องตอนนี้ก็ กำลังสิทำพิธีเนาะ
น้องแค่ว่าได้แล้วบ่ลูกกระทง
พี่น้องคนมาหลายเติบ อืม น้อง คนมาหลายอยู่เนาะรอลุ้นรอชมอันตอนลงไปลอยกระทงเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลัง
ยัง จักว่าหลับอยู่ทั้งพุ่นบ่
เพิ่นกำลังสิ ให้พรไหว้พระก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องตอนนี้กำลังเข้ามาเอากระทงกันเนาะ หลังจากที่ อัน ไหว้พระขอพรแล้วเนาะพี่น้องก็ เอากระทงไผกระทงมันบาดนี้เพื่อสิลงไปเวียนเนาะ ไปเวียนก่อน พี่น้องตอนนี้ กำลัง ทำพิธีเนาะอันนี้ก็ ของบ่าวแพงควันทวนๆ พี่น้อง น้องบูม
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปกระทงนำกันเด้อ
มามาบ่มีครูบ่มีครูมา
อ้าวมีแต่คนบ่มีครู
สงสารป้าเมาสุดๆเลยมื้อนี้
ไปกระทงนำกันเด้อโอ้ย
ป้าเมา
เอาปดเกิดขึ้นบ่ปวดได้ พี่น้องเขาว่าน้อยหนึ่งครูจิ้นฮานาปวดหัวปวดแขว
เดี๋ยว มีแต่แนวปวด
แต่ก็ยังโชคดีอยู่ตัดถอนกล้วยให้
เออ
ไปเลยพี่น้อง
เทียนข่อยมอดข่อยถือแลนเมื่อกี้นี่
อือฮะแม่นี่
ป้าเด้อ
น้อง
เจ้าลอยกระทงขอให้บุญคำนำสู่เนาะ
ไปสบายดีแล้วลูก
รวมไปถึงเอฟซีแต่ละคน
สบายดีตากล้องนะแม่สบายดีนะแม่ลูก
มัวๆเนาะ
สบายดีนะแม่
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ น่า มาลูกว่ะ
มามาแม่สิถือมาสิจับมา
สบายดีป้าลูกเบิ่งตำมือสินเด้อ
มามาแม่สิจับแขนมา
สบายดี
พี่น้องควันธูปบ่าวแพงเทียนๆอยู่
เดือดคือแจ้งงามแต่เด้อเนาะ
เดือนก็แจ้งงามพี่น้อง มาเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ มา แห่นำกันเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิลงไปพู้นเนาะพี่น้องเนาะ อ้อมวัดแล้วเรียบร้อยแล้วก็
เฮ้ยเอ็งงอดเลยนั่งแล้วจอกระหอบเดียว เอ็งได้ชองน่ะได้ มาเอาอีกหอบหนึ่ง
ไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นรอชมตอนอันลอยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแพงก็สิโจ้คลิปไว้ก่อน ตอนนี้กำลังพากันย่างลงไปห้วยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิไปลอยกระทงหุ่นสาวพรทิพย์นำหน้าแหละพี่น้องแพแว่แพแว่ ไปรอลุ้นรอชมอันตอนลอยเด้อทุกคน พี่น้องสาวพรทิพย์สิบแซ่บ
แต่งตัวสวยจังเลย
สิบแซ่บกันยัง มื้อนี้อันสาวพรทิพย์นี่งามเป็นพิเศษพี่น้อง
อันข่อยไปย่างเฮี้ยงนะข่อยเด่นกว่าโม
เข้าไปเลยป้าเมา
เพราะว่าจ้า
พี่น้องตามมาเลย
สวัสดีค่ะ
ป้าเมาเป็นตากล้องให้บ่าวแพงอะเนาะพี่น้อง กัปตันกับผู้
สาวๆอย่าย่างไว้ไรเด้อถ้าบ่แพงแน่
เขาแลนเบิดแล้วเขา
กัปตันพี่น้อง ย่างลงหวยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ โสดคือเก่า
เออสวัสดีอีกแล้ว
ลอยกระทงบ่มีคู่จักปีพัดแต่เกิด
บ่แพงถือกระทงให้ป้าเมา
ไปพี่น้อง
พัดแต่เกิดมาไปตัวลอยน้ำลูกสาวเขาอยู่ผู้สาวปากซีพี่น้องเอ้ยอยู่ไทย <laughs> อยู่วัดไอ้ลาดพร้าวเนาะ
เฮ้ยมีการไปตัวลอยอีกมันแน่นอนแท้วะ
เออไปตัวลอย ไปตัวลอยแล้วกับผู้สาวเลี้ยงหมูกระทะมาเจ็บท้องเกือบตาย
สงสัยโดนยาผิดพี่น้อง <laughs> ไอพี่น้องรอลุ้นรอชมตอนหอดหวยเนาะตอนลอย
เมน
โจะไว้ก่อนป้าเมา
จ้า
จับให้แน่ไผไผว่างมือว่างจับให้แน่
ป้าสาวพรเห็ดแล้วบัด
ตีนตีนเปื่อยพวกนี้พี่น้องเอ้ย
สาวพรทิพย์เห็ดแล้วเห็ดแล้วเห็ดแล้ว
พี่น้อง
ของข่อยบ่เผาใต้เด้อบ่แพงข่อยสิใต้เอง
เคาะกรรมของกรรมเพียนเพียนหลายนี่บอดีมือหมุนเบิด
เฮ้ย
ใต้น้ำเอื้อยนั่นนั่นใต้น้ำเอื้อยเวียงน่ะ
โอเค หืม เดี๋ยวไอ้จะให้ ถูกตัวได้สินะ
มวยลงให้แต่สีคักเนาะมันเจือนลงเนาะบ่ได้ลอยดอกกระทง
ผมจะลอยน้ำ อีแตงไม่ใช่เนาะตะกาวอีแตงมาหมุดน้ำ <laughs> หลัดกระทง
นี่มันหนาว
บ่าวแพงกำลังกะเกียม
ไปยืมแหม่
กะเกียมลอยพี่น้องคนกะหลาย สมควรอยู่ได้ที่แรกว่าน้อยๆหนึ่งบ่แล้วเพราะว่าหลายพี่น้อง หลายย้อนหยัง เด็กน้อยบ่ได้กระทงแล้วบ่กล้าขึ้น
กับไพ่ผู้ได้สามารถแต่งครับแต่อัน
หอแจก พอประมาว่าไผบ่ได้กระทงไปเอาเด้อว่าสั่น ก็เลยหลายพี่น้องเพิ่มขึ้นมาอีก
โอ้ยดาว เดี๋ยวไก่
บ่าวบ่าวบ่าวแพงบริการดีตอนนี้ไต่ให้ผู้นั้นไต่ให้ผู้นี้ เพิ่นเป็นพระเอกในงานนี้ว่าซั่นเถาะ
มันคือไต่บ่ได้ กับไพ่มันแต่งเกิน
ไผเอาไปแต่งเนาะกับไผกะ
บูฮูของข่อยนะมันสีใหม่เบิดเลยตอนนี้
จุ๊บแนวกะ
นี่นี่นี่ใส่ให้ ใส่ทำกัน
น้องเสียงยังบัดนี้ เอา
ตัวไหนดิ น้อง
เขาเอ็มไปใส่เนาะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มีระบบคู่นะมีระบบคู่
พร้อมแล้ว
ถ่ายให้หน่อย
ไอ้แบง
อ่ะไปไปลอยได้
ฮะ คู่นะ
เอากล้องล้างก็ได้กล้องได้ก็ได้
มามามานำกัน
ไป ไปลอยได้เท่าแพง
เนาะ
ไปตามเท่าแพงไปเลย ป้า เอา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  บ่มีนางเอกหับเด้อ ฮึ่มฮึ่ม อึ๊บ
ตามมาพี่น้อง กำลังใสสว่างเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็เอายาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ่
แม นเบิ่งยาวๆ
ถ่ายคลิปมีดีพี่น้อง
แม่นตี
แม่นประมาณ
เบิ่งบรรยากาศรอบๆพี่น้อง บรรยากาศรอบๆก็สิงามเนาะพี่น้องเนาะพอเป็นธรรมชาติดีมันสิมืดพี่น้องลงมาห้วยฮะเนาะ ก็สิมีแต่แสงสว่างของเทียน บ่าวแพงเพิ่นกำลังลอย
พี่น้อง
ใส่ บ่ได้ลงทางบ่แพง โอ้ยอยากไปกับหมู่อีกกระทงบ่แพง
ไปแล้วนะ
ไม่สิหาใส่อยู่
<laughs> เอาเอาของเพิ่นบ่ไปน้ำหมู <laughs> ของเพิ่นบ่ไปน้ำหมู
ไปนำแล้วพี่น้อง เอาป้าเมาบาดนี้ ให้ข่อยบริการให้บ่
อ่า
เดี๋ยว
เบิ่งบรรยากาศรอบๆอีกก็จักหน้อย อ่ะโอเคบ่แพงเทียนก็มาหักซะก่อน
เทียนก็หักกับไฟบ่ป้าเมา
ว่ามาเอาเห็ดหักเองพี่น้องยางหัดดึงไปดึงมาหักจอย
อ้าวของผู้ใดขึ้นมาพี่
ของพายพะขึ้นมาเจ้าพะขึ้นมาหยัง
หาคนมาอีกไปบ่ได้บ่
ฮะ ค่าขอนไม้บ่กระทงค่าขอนไม้จับสิทธิ์ดูป้าเมา
โอ้ค่ะขอ ขอต่อหน่อยค่ะขอต่อหน่อยค่ะ
ป๊าดโถพี่น้องแสงใสสว่าง
เดี๋ยวจ้าโอ้ย
อืมพี่น้องเอ้ยรับส้มยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สิเป็นธรรมชาติงามเพราะว่ามัน
ดื้อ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 
มันมืดเนาะบ่แพง มีแต่แสงเทียนเนาะบ่แพงเนาะ
โดย พุ่นพี่น้องกระทงบ่าวแพง ใสสว่างวับวาบ ป้าเมากำลังต่อเทียนป้าเมาโดดค้อนไปหาข่อยเด้อ ขามค้อนแล้วกระโดดไปหาข่อยผู้
โอ้ไปแล้วเนาะ
ของข่อยผัดเวิร์นคืนมาพี่ ของเฮาก็ไปเรื่อยๆ เวิร์น
ของข่อยตีเอาเทียนมาอันเดียว เฮ็ดจังได๋หนอ
จึกอยู่ค่ะบ่ไปทางใดเลยบัดนี้
ของสะพรนะ
ไปใส่ชาวพรเจ้า
มันได้นะโตเทียนรอบๆหลายๆนะ
ชาวพรเจ้านะเอาความสว่างแต่ผู้เดียวบ่จะเบิ่งข่อยโดจะบ่ทงชาติข่อยบ้าดิฮะเทียนก็หักแล้ว
นัก ของป้าเมาคือมืดมนอนตการเด้อพี่น้อง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
โดนแล้วเอาเทียนมาหน่อย
ฉันเป็นคนทำเองแต่ทำไมทำอย่างนี้
ผู้พุ่งแท้ๆผู้ ไฟพุ่งกว่าหมู่
ว้ายอันเดียวอ้าวแย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ยป้าเมาเจ้าสิได้ลอยอยู่ของเขาไปฮอดสิได้ละ
โอ้ลืมข่อยสะ
ลืมแล้วลอยเลยเลย
อื ม
มันลืม
เอาแล้วพี่น้องของบ่าวเพลงมันจังได้คือจึงลงทางออกมาส่งวงเสียงเวงทางนี้บาดนี้
ว่าคือเสียบบ่ได้เนาะ
ต้องปล่อยคือไปจึกอยู่นะ
ปานงดงามพี่น้องเอ้ย
กระจึงตัวของน้ำนิ่งเนาะ
ป้าเมากำลังอธิษฐานพี่น้อง ขอขมาเจ้าแม่คงคาเนาะ ไผลืมอธิษฐานน่ะสะพร โอ้
โอ้ยเทียนกระดอกเดียว
ไปแล้วพี่น้องของป้าเมาไปลัดบ่าวแพงแล้วพี่น้องของป้าเมานะ
ไปแล้วไปแล้ว
ของบ่าวแพงอยู่หันพี่น้องของป้าเมา
ของไผเนาะนี่เบิ้งสิอยู่มันไปนำกันไปแม่ไปแม่
อามาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้อาจสิยาวแน่เนาะพี่น้องเนาะอดใจเบิ่งเด้อจังได๋ก็อย่าเบื่ออย่าหน่ายเด้อพี่น้องเด้อ
ใครไม่รู้
สบายดีเบิดสุขสุคน